สิริพจน์หรือชมพูสิริพลค่ะ
และสาวงามหมายเลขสอง นางสาวสุภานิกาอารินราชนะคะบ้านหาดไคล้ส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขสามนางสาวปรุงทรัพย์ศรีแสนบ้านเวียงแก้วส่งเข้าประกวดค่ะ และสาวงามหมายเลขสี่นางสาวชมพูนิชชัวริยกุลบ้านศพสมส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขห้านางสาวสิรินธรศรีพุทธบ้านเวียงดอนชัยตำบลเวียงส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขหกนางสาวสิริปราณีใจสมตำบลสถานส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขเจ็ด นางสาวสุรีพรสุวรรณเมฆตำบลริมโขงส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขแปดนางสาวพัชรนันท์ฟูแสงเทศบาลตำบลเวียงส่งเข้าประกวดค่ะ สาวงามหมายเลขเก้านางสาวกนกพรแก้วตรงเทศบาลตำบลศรีดอนชัยส่งเข้าประกวด สาวงามหมายเลขสิบนางสาวสุพนุชกองฟูเทศบาลตำบลบุญเรืองส่งเข้าประกวด และสาวงามหมายเลขสิบเอ็ด นางสาวปรารถนาทาแกงเทศบาลตำบลห้วยซ้อส่งเข้าประกวด